สบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่กำลังติดตามมาส้มแม่น้องกิ๊บเด้อแม่น้องกิ๊บกะทักทายสบายดีตอนสวยๆพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้กะ คือจะมาเลาะโคกมาหาหอยเดือพี่น้องเนาะแต่ของดิน กะตามมันมากะมากับหัวหน้าเพิ่นใดเสียมกะดวงเดียวหัวหน้าเพิ่นถือไปก่อนนะ เนาะ โอเค แต่ว่าก่อนไปแม่น้องกิ๊บกะขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจสนุกพี่น้องมื้อนี้กะบ่ได้ไปส่งน้องกิ๊บก็ได้ว่ามาหากินนำกันสองเถ่าแล้วมื้อนี้ <laughs> รุ่นไปนำกันว่าสิมานบ่ไปเดี๋ยวเลาะก่อนบัดที่นี่หอดป่าแล้วตอนนี้กันพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่น้องกิ๊บเลาะไปทางพุ่น หาเมื่อเลี้ยงพี่น้องเอ้ยคันได้หลายกะแบ่งกินแน่แบ่งเลี้ยงแน่ เลี้ยงไว้ คันได้หลายนะ แซ่บเลยหอยเดือยามนี่มันมันสะดอก หาโหมันก่อน ผงนี่ ทันหัวหน้าเลยพี่น้องเอ้ย
สบายดี
หูพยางทันโอ้โกย ฮะเสียมกะ ดวงเดียวได้ เดี๋ยวหน้าคุดเออคือคือได้ตัวนี้เลย อันนี้ทางหลังนั่นก็แม่นหู
ก็แข็งก็ได้
อืมดินโพน
มีไหมสิบหน่วย
เป็นตะสีมานอยู่ว่ามัน
มีสิบหน่วยก็ได้
เสียมก็เอามาดวงเดียวพี่น้องเอ้ย มันยากแบก เป็นตะนี่อยู่ บางหันเอาอะไรซ้ำจ้องน้อยค่าโกน เสียดายได้ เลาะไปทางพันไปนั่นก่อนเลิกบ่ นี่เดี๋ยวก็ย่านะ ไปเราเลาะไปพี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่น้องกิ๊บมาหาตามโกนนี่ว่าหน้าขึ้นผู้คุด เห็นหูมันจังเอิด มาพี่ อ่ะนี่หูนี่ คือคือ หูปวก เอา จะมาสูดไปทำเนาะ คือคือใด ช่องก่อน เขามันสิเข่าว่า
นี่เห็นแล้วหน่วยหนึ่ง
ฮะ
หน่วยหนึ่ง
เฮ้ย
สอง
เออของง่าย
สาม
สามเฮ้ยนี่
สาม
มือนั่นเบิ้งดีๆนี่จังขวดโอ้ยกับคันว่าห้อยแล้วกับขวดปั๊บโลด เบิ้ง เบิ้ง
เจ้าของเป็นคู่
<laughs> สามหน่อย อืมแซ่บแล้วหอยยามนี่ได้ หรือว่ามันเท่ากับเขาบ่ อ๋อมัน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 เท่าคำเท่ามือเท่างา มันเด้อมันเด้อ ได้สามแล้ว ซ้ำนี่ไปจากเนาะ อยู่ไปจะได้ หูสองหูสามก็ได้ไว้อยู่ดอกว่า ชุดเลย ชุดเลยเฮ้ย ชุดเลยชุดเลยโอเค ชุดแล้ว เห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
คือเก่งแท้แม่นหางแล้วบ่ โอ้ยังอยู่
โอ้ หน่วยใหญ่เนาะ เออจอดลงไปอีกกันเถอะมันเข้าในอีกบ่ ฮะคือคือบ่ หน่วยเดียวคูรู้
หมดละ
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างนี้ได้สักข้างนี้เฮ้ย ยังแปลนอยู่ นี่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  เออฮะแน่ ฮะดิ ฮะดิฮะดิดิ เพื่อสิได้กินหอยแต่ละหน่อยมันเรื่องง่าย
นี่ครับ
นี่บ่
นี่บ่
เห็นบ่เห็น
เสียนี่มันมีเข้านะ
โอ้
โคตร
อ้าว แถวหอยหลายนี่กองกองนี่เลยนั่น บ่มีสำบังกันพี่น้องเอ้ย ถุงมันเลิก เลิกโทษ เลาะไป เอาหน้าไปทางนะ เห็นหูเหลือเกิน นี่ เอาหน้าพ่อไอ้เด้อ
ไม่ดึง นี่คือเทเลโน่
หูละน้อยเนาะ อ่ะหูละน้อยก็ดีกว่าบ่ได้แต่ว่า ทำเด็กโฮมมันน้อยมันน้อยโฮมมันใหญ่ โอ้เลาะไปทางกู
ดูพระนะ
เจ้าโต มันเป็นแต่ส่งเอาหยากแต่ไหม
ต้องเอา ไหนได้เป็นเศษมาแล้วนะ
นะได้อยู่ สองหน่อย สองหน่อยบ่
ยังอยู่
สามหน่อย แต่หน่อยน้อยๆเนาะ ลูกมันกำลังใหญ่ๆกะยาเกะเกะเกะ ก้อยจับบ่ได้ ตัวใหญ่อยู่บนเลี้ยงพุ่นน่ะเออเออ ลมหนาวได้มานี่พี่น้องเอ้ย ไม่ได้อันนี้
ได้ก็เอา
ได้ก็เอา
นี่มาเลย
บ่เลยปล่อยมัน มันทันใหญ่ ไป เอาขึ้นมาไงคอนพี่น้องเอ้ย มันเหลือโกนอยู่คอนเออ ถึงบ่ เอ๊ะ
มีเถิง มีเถิงหูมัน
ไปหัวหน้าเอิญอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ช่วงนี้ช่วงมาห้อยเรือเขาสิน เดี๋ยวหากะ ม่วนนะ ปีนขึ้นไปยังเด้หดพุ่นอ่ะ ช่องน้ำโกนไม่แน่แล้วก็คุดน้ำหู้แน่สินะ แสบหอยย่ำนี่นะเพราะว่า มันเข้ากับเอิ้นง่ายๆกะ เรียกว่ามันจำศีลสินะ มันบริกินเอียง ใส่จักหน่อย
อ่าที่เจอถ้าให้มีหูมันรีบดุมยั่งนะ
เออ ใส่
อ่า อีขึ้นทั้ง
ฮะ
คือยืนนี่ก็ได้
น่ะนี่น้ำลายมันแม่นบ่
อืม มันน้อยลอยเท่าไหร่
อืมตุ้
อืมน้อยน้อย
กินได้บ่หอยได้นี่ก็เฮ้ย
น้อยน้อยนะจักคอเยอะมาเลี้ยงเราเบิ่งหน่อย
เลี้ยงเอาให้ยัง
มันยั่งอยู่เลย
ยังล่ะมันเข้ากับ
ลอยเท่าไหร่
อือ
เนี่ยคอเยอะมือลงเบิ่งนะ
เอาไว้ยัง
เอามาเลี้ยงเราเบิ่งว่ามันถ้ามันเยอะ
หอยได้ก็หอยได้มันจะเป็นหอยใหญ่ได้จังได
มา หมอไปได้ทะลุมัน
ฮะ
อันนี้ก็ตัวลอยเท่าไหร่ เอาพี่เต็กลอยนี่อยู่นี่เนาะ
เอาเอาสัตว์
กองอยู่เป็นชิบเป็นเช้าผู้
เอาเอาเอา
อย่าเอามาเลี้ยงเรามึง
แม่นบอกพี่น้องบ่นี่นี่นันชาติดูมาหอยเดือตัวนี้นะ หากแต่ว่ามันมันเบาแล้ว
อืม
ตัวนี้ยันเป็นหอยได้ธรรมดานั่น ป้าโทมึงเนี่ยน้ำลายมันทั้งหมด
อืม อืมของกองนี่นะ นี่แม่นน้อยนี่นะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เดี๋ยวก็จิ้มลงมาเลย
เอาบ่เฮ้ย
เอาเลยเอามือเชื่อ มันต้องเลี้ยงเขานั้น เอามือเราเบิ้งเฮ้ย เธอมันเยอะ เธอ
เอาเบิ่งดีๆเบิ่งมันเน่าหรือมันดีนี่
เออเก็บเอาไปก่อน
มา
ลายเนี่ย เก็บลงหลุมเถอะลงหลุม
อืม ว้าตัวเป็นหอยใหญ่ไปยังบ่เป็นเบิดนี้ซะดอก
ตัวทำไมมันลาย
โอ้โห ตัว มันเข้ามาได้จักปีเดี๋ยวนี้
ไอ้
บ่จะเครียดแม่มันสิเหี่ยน่ะ อย่าพาว เจ้าเบิ่งนะบ่เฮ้ยมันเน่าหรือมันดีมันเน่าแล้วไหน
เอาไปเลยเอาเฮ้ย
โอ้ยอย่าพาวอย่าพาว ไม่ได้ หอยได้ตายแคมหัว อืมแล้วเบิ่งข้างใน บ่เห็น
นี่กองกองอยู่นี่เห็นไหม นี่กองกองอยู่
เออบ่ได้ดอกป้าป้า
มันเขากลับเนาะ
เบิ่งมันจะดีเด้อตึง
แม้นเดินน้ำลายมันเลย
มันได้มันอัดไว้
อืม
เอาเบิดนี่เนาะ
นักอยู่นักอยู่เอามือมืดนะ
ไป
มาทดลองเบิ่งว่ามันจะเยอะบ่หอยได้นี่
แม่นข่อยว่ามันชุดใหญ่เลยนี่
ทดลอง ทดลองเลี้ยงเบิ่งนะ เอ๊ะมันนะ เลือดเดือดมือ
ที่จริงกะบ่เคยกินดอกพี่น้องเอ้ยอันหอยน้อยน่ะชะอ่อนมันน่ะลองเอามือปล่อยเบิ่งดู ว่ามันสิใหญ่บ่ มันสิเป็นแนวใด จงซ้ำหน่อยพี่น้องเอ้ย หาหักน้อยน้อย แล้วก็เอา เอาสิเอามาเลี้ยงเลย ลืมถุงมือ สาม สี่ ห้าหกหน่วยพอ อืม ข้าวโกน ชนไว้ตัวน้อยนะ มักจะข้าวโกนตัวใหญ่นะข้าวหู เอามาปล่อยมันไง ลูกมัน ลูกมันก็เอา สามหน่วยบน ตัวนี้ หอยได้เอา หอยลายนี่หลายอดีพี่น้อง เฮ้ย เอออยู่นี่เนาะ อยู่ว่ามีเนาะหอยแถวนี่ บ่ได้อีกเจาะเจาะ เจาะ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 มันมันมัน เริ่มมันนะพี่น้องเอ้ย เริ่มเริ่มมันนะ เฮ้ย น้อง บ่เอาหรอกนะหอยอันนี้นะเนาะ
เอาแล้วก็ปล่อย
ป้า
ทิมไหม โอ้
ดีดี
เบิ้ง ไม่เอาแล้วก็ปึ้งโลด
ปล่อยไปคือเก่าบ่ โยกบ่อยากได้เนาะ พออีกแล้วพี่น้องเอ้ย ข้างหน้าคุดได้ ฮะ จังหน่อย ไปเออพ่อสิใครแน่บ่ จังหน่อยนี่ สอง สี่ ห้า ว้าว ขี้ดีบตัวนั้นหาหน่อย เออมันมันจากสี่แค่นี้บ่ น่ะเห็นอยู่หันสองหน่อยบ้างหัน ขุดเอาและกะแนวน้ำโกนน้ำพี่น้องเอ้ย โอ้คนหามันหอยได้บ่นี่ได ทุ่งพวก แขนจะล้มบ่
อย่างที่
สองหน่อย ไปล้ม จะล้มบ่เฮ้ย
เป็นข้อนะ
ค่อยเลอะค่อยล้มค่อย
มีลมก็พี่เอาได้หมดแล้วเอาไม่ได้เอาไม่ได้
มีลมออกมาได้ไปปะ โอ้เสียดายเด้ นี่แก่เสือใช่บาดกะคักจะดอก สองหน่วย เอาบ่ได้พี่น้องเอ้ยบางหันป้าละป้าป้าละป้า โกนบางหันก็สองหน่วยโกนบางอย่างนี่ก็สองหน่วยรวมกันแล้วเป็นสี่หน่วยเด้อดิ ได้ออกแม่แพร่พันธุ์แล้วมันเอามันแม่น้องกิ๊บเอาบ่ได้ แขนบ่ถึง ถ้าตัวใดแขนถึงสิเหลือบ่ เหลือจักหน่วยบ่ อ่าหน่วยนะ จะรีบจะตึงพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเบิ่งก่อน หนักอยู่ได้ เขาอยู่ไหมบ่บ่คือได้ อืม หน่อยนึงพอได้ตืม คนละน้อยช่องน้อยก็ว่าไป เสียมกับคนหนายืดได้มันนี่ได้พี่น้องเอ้ย พวกหมุดดังออกมาทึนๆอยู่ซะ
ตอมหน่วยตายหน่วยหนึ่ง
ไม่ตายแล้วนึง
นี่เป็นระเด็นหน่วยหนึ่ง
เดี๋ยวนี้ ยังคอยได้จับเลย โอ้หมุดกินหมดแล้ว ตายแล้วบ่
ยัง
ยังยังยัง หน่วยเดียวเท่านั้น
ไอ้น้อยมันตายไหม
อืม เดียวหนึ่งพี่น้องเอ้ย หมุดกินมัน อืมอันนี้น้ำลายมัน น้ำลายหน่วยใหญ่ โจกอย่างเดียว เขาโกน เขาหน่วยเดียวหนึ่งเพราะว่ามันตื่น โกนมันตื่น อ่านี่เอาเลยตัวนี้ผัด ยามแรงผัดยามบ่เขากลับบ่แม่งยังนี่ ไอ้ออก แม่งบาปเนี่ย ฮะมันไต่อยู่พี่น้อง มันสิไต่ไปทางไหนน่ะน้ำลายมัน ออกแต่นี่บ่ ออกแต่นี่แล้วเราจะไปทางไหนต่อบัดนี้ เออ ไปพ่อแล้วพี่น้องเอ้ยหอยกะนั่น เดี๋ยวเอาเมื่อต้มกินก็ตำบักหุ่งเพราะว่า มีแล้วบักหุ่งก็ได้ ไปช่วยนะก็ได้ว่าอยากกินข้าวเลยเมื่อก่อน เมื่อพ่อกันอยู่เพื่อนพี่น้องเอ้ยไป อยากเข้าละ มาพอโตโตบ่ มาสองคนดิ เมื่อตำบักหุ่งแล้วก็ ต้ม ต้มจีบกินก็ตำบักหุ่งบัดคักๆไป ลมหนาวเลยมันนี่ มาหดเพื่อนเลยพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดเพื่อนอีเมไปเลยอีเมตาเขาอยู่รุมพู นั่น หอยแล้วก็พักไว้เก็บเพื่อนบางหันเดี๋ยวถอก่อนแต่ว่าก่อนเฮ็ดกินกะ พามาคุงให้น้องกิ๊บก่อนเอามาแต่ให้บางหันเด้ มาคุงแสบ
ผ่าเทิดบุงนะ
มาโอ้ผ้าบ่ มาแต่ใช้เดี๋ยวนี้
มาแต่ดิน
มาพี่ เอาสำบายดีงามๆก่อนเด้อ
สบายดีปะดุง
<laughs> บ่ลงโรงเรียนบ่มื้อนี้
บ่บ่บ่
ฮะ
บ่บ่
ไปหยังจะบ่ลง
บ่ลงขี้ข้าน
โอ้ย <laughs> อ่า พามาคุงก่อน
ผ่านหุงก่อน เฮ้ยชุก ชุกชุกชุกปักลุก
อันนี้มาใส่ในอันนั้นไป
มันปุ๊
อืมอันนั้นไม่ปลูก
จะครับพัน
มามามาถ้วยนะแม่จิขวดไหนมันออกนี่ ถ้วยถ้วย เอาไปปลูกนี่ เมื่อวานเพื่อนเขานี่
มันชุกนะแต่อยากกินเนาะ
ไอ้เนี่ย
มา
แม่ยังเฮ็ดให้ใจเย็นๆเอาเอา
อ้าวไม่เอ็ดเอง อ่ะ
เอาช่วย
กูจะปาดเอง
ปัดเอง
มา บ่
โจ้ยตุ้ยโจ้ยในแกมมัน
เอาไหนมันออกก่อนนี่
กิบเสือโอ้ย จำโซ่ยเม็ดแกมโจยคืออื่น
คือมันมันกินนั่น
แกมโตนคือ
เพิ่นได้ทอดจากดิน ก่อนแม่นั่นออกก่อน
บอก
แซ่บบ่
ออกไม่ไม่กินแบบหนึ่งหน่อย
บ่กินใช่ไหม
แซ่บบ่ฮัน เติมพลังก่อน
เอาเข้าไปสิ
อืม
ไปให้แม่พวก
นะให้นะ
ยำแนวมันก็ไป
มันมีช่วงนี้เนาะได้ไว้ที่นี่
ให้กินก่อน หาข้าวเดียวหนึ่งสิน้องเอ้ย
บ้าบ้าบอกป้านะ แค่ไม่คู่มือฮะ
จะถอกก่อน เดี๋ยวเด็ดน้อยๆนี่ออก มันได้น้อยๆต้มเบิดนี่เลยเนาะไม่ใหญ่เนาะ เดี๋ยวล้าง ต้ม
ก็ยังจะเลย
ใส่น้ำพุง
ตายแล้ว จมจมโพนน่ะ ตายไปที่โพน มันเป็นทุ่งโพน เขาไปอยู่กัน
กองกองนี่นะค่ะมันเข่าแล้วกะ
โพดเริ่มลุกเรามันลุกมันเป็นเริ่มเป็นทุ่งโพนเริ่มเป็นผู้ผู้เก่งๆเนี่ยลุกลงไปมันเห็นเนาะอยู่
เอาไปล้างก่อน มาล้าง
ฮะแม่นเหมือนแล้วมันอยู่
บ่แล้วมา
มันอยู่โพนอะไรนะ เอาไปเลี้ยงไงนาย
เอามามอง
ล้างสองน้ำก่อน
เอาสิล้างใส่ใส่กันบ่ล้างใส่หม้อซะก่อนอ้าย ชนให้ได้ญี่ปุ่น น่ะน้ำลายมันเนาะ มันออกมากินเลยอันตัวข่อยเดียงนะ ไตอยู่มันถึกน้ำ เดี๋ยวจักหน่อย น่ะเบิ่งในน้ำลายมันน่ะ ต้องล้างให้น้ำลายมันออกเออนะอ่ะ
อืม น้ำ น้ำมดมือก็มีมดในน้ำลายไปนะ
ดีบ่ พอแล้วบ่ พอพอ ล้างเรียบร้อยพี่น้องปรุงเลย ใส่เต้าเกลือก็เป็นนัวบ่ได้ใส่ปลาแดก
โฮจิเคอร์โฮจิเคอร์ก็มีออกมาก็เลยมีเชื่อนะ
เอาจึงค่อยใช้น้ำลัง ปู้ฝาหมอก็บ่มีหุดหูจับนะฮะอาดิดาสคือหยังนี่ อ่ะลม เดี๋ยวพาดมาคุงถ่ากระซ้ำต้มหอยนี่สุก ได้พอกิน
ซื้อมาไปแก้ไว้ชื่อ
เกือบน่ะเห็นแล้ว จอดไว้ข้างเฮือนหันเสื่องผู้เดียวมัน
การที่น้ำลง
มันผัดสิตายเด็กน้ำไปใส่ เคยเห็นอยู่ใส่บะฮุงตายเด็กน้
เลิกได้เรามีดนะ
ำบ่กะยาแล้ว
เปิดไปคือ
เออแบบ ยาวขนาดยังคงกะ คือแครอท <laughs> โอ้อาแครอทมาพา จู อันนี้ ขูดเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยบักหลายมันได้ มาหุงน้อยๆนึงน้อยน้อยๆหักแบบบักหลายสร้างเก่าสร้างเดิมเนาะแซ่บบ่แซ่บก็กินตามแล้ว เดี๋ยวล้างผัก ผักสลัด แบบกรอบ ตำได้บ่หอยสุกแล้วบ่
ทำแล้วแหละ
เดี๋ยวเบิ่งหอยก่อน
เสียเทิง
คือยัง
ห้องนี่น่ะมีเสียเทิงกับเสียรู้
เฮ็ดจังว่าซั่นห้วย ออกแล้วไหมน่ะ เรากำลังจะพด นี่เอาฟดฟดฟดอืม ล้างผักก่อน ผักสลัด
อ้าวแล้วเขาน้ำล้างเต็มเลย
ยังไม่ เออ โอเคเรียบร้อย
ต้องเอาเม็ดเลย
<laughs> แน่เบิ่งดูสิโตกกันหน้าหงายทอนโลด
เฉยหลาย
จะลากับผมดนเอาอันอันกระตาดอันนั้นมาข้างไปเทิงนี้
ลืมมาเข้า
เอาก่อน
เมื่อเมื่อมาเข้าเลยมาลืมแล้ว
ยืมมาเข้า ใช้นี่เอาไว้เนาะ ก็ให้เตะดังแล้ว เดี๋ยวปรุงต้มหอยก่อนค่ะ
จะล้างแล้วครับ
ดังแล้ว
เขามาพยายามให้เขาเราครับมาปั้นเรา
อืม นอนผู้
มาทำที่มาที่นึ่งได้นะเขา
เขาไม่ อืม นี่
ข้ามตามีน้ำ
ถกเส้นนี้เอาก่อน
มีน้ำ
นี่นัวล่ะ แซ่บ แซ่บบ่แซ่บก็กินหอดยามได้
มันมีกองกอง
อืมเข้มกันจะใส่
เข้มหนักยาก
อืม แซ่บป่ะ ฮะ เผ็ดดิ มาพริกพี่ช้างกระดอกกระเดียอีนี้บ่นี่ ต้น
หายพวก
อืมพักจ้ะ มาพี่น้อง ข้าวเที่ยง
ทุกทุกมือนะ ก็เมาก็
เมื่อกินแล้วตำ
มาเข้ามา อย่ามาเว้ยอย่ามาเว้ยเนี่ย
มันพิษกระเพาะนะ
โอ้อยากเข้าแม่ด้วย
เริ่มไปพี่น้อง กินข้าวแห้งแล้วเช้ามีข้าว
เอาแข่งกันเบิ่งไฟใหญ่ๆชมคนอยู่เจ้านี่
พยายามกลับมาจอยอ่ะ
อืม อีดากินได้เปล่า เพชรอันนี้เลยนี่เลย
บ่มีเยอะกินอันน่ะ
เยอะยังอ่ะ
เนี่ยกิน
หอยน่ะได้อีหลีบ่นะ
กินไข่อย่างนี้
เออแล้วหกเก็บหน่อยน่ะได้อีหลี
เอาหมูเนี่ยไข่
ถามนะบ้าวเดี๋ยวติ
ได้อยู่โกนมาอยู่เบ้า
เยอะคุดเดินเฮาเตะหามีปิด
เยอะมันจะพ่นนะหาย
ทุ่งพวกนั่นทุ่งพวก
อืม
มีคุด
มันมีคู่มันบอก
แปดหน่อยเอามา
แปดหน่วยก็ไม่
แต่ค่ะ
เอาหลังเอาหลัง
หาคุมันนั่นเดินเห็น
ดงจะบ่หันคุดยันโง่ ตามโคกพี่
อ๋อเพชร
เนาะ
ชิมคำนึง
สุดยอด แซ่บเลยหอยยังเลย
ลีบ่
มีขมบ่
คือไปทางหุงไห้มา
กับบ่หุ้งง่ายนั่นแหละเนี่ย
หุงไห้เทียบนะ ก็
ดินได้กว่า อือฮึ
ขมก็ขม
มีบอกไข่มันนี่เบิ่งไหมเอาไข่มันให้เด้อ
บ่มีกินดอก
กินยังมันซะ
ขมมันนะ
แน่นอนแหละลูกเอ้ย
จังไงแซ่บ
อันนี้มันมีขมมันลองมันด้วย
อืม
เอาไปเยอะ อันเดียวนะ
มีคนเดียว
มันเข้าไปอยู่น้ำเหนียวล่ะ
เดี๋ยวด้วยแซ่บดีโลด้วยซี่
เนาะ
มันด้วยซี่อ่ะแซ่บด้วยซี่อ่ะ
อืม นี่มันฮักกับเขา
อืม บ้ามันไม่เดี๋ยว
แต่เก้าเสียหน้าเดิน เอาเวลาเขา เอากองที่เราจูดแล้ว
คนเนาะ
มันย่ำผลแล้วมันมันอยู่มันกินเนี่ย
มันที่จะคนเนาะ
ย่ำแรงมันอยู่น้ำจำพนนะ
โบ้นะเขา
เฮ้ยมันมี
ตอนใหญ่พดบ่เอาออก
ร้อน
ใส่พักถึงมันไม่
เจ้าเผือนะ
แม่เข้า
มันแข็งพอบ่ลูก
ชิ้นเดียวขึ้น
เฮ็ดบ่บ่มาเฮ็ดไหม
ขึ้นก็เข้า
ไม่ประกันจองกันนะ
ลืมบ่
โอเคพี่น้องเอ้ยตอนนี้แม่น้องกิ๊บกะกินข้าวแล้วเรียบร้อยเนาะคลิปเนี้ยเอาสำนีก่อนคลิปหน้าพอเป็นคลิปใหม่กะขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจสะดอกเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่น้องกิ๊บเพื่อเป็นกำลังใจในการที่คลิปต่อไปด้วยพี่น้องหาพักผ่อนซะก่อน